สวัสดีค่ะ Vogue Thailand วี วิโอเล็ต วอเทียร์ ค่ะ ตอนนี้ชอบ On the Regular ของ Shamir ค่ะ นายค่ะ อยากไปต่างประเทศสักที่หนึ่งกับที่บ้านค่ะ เพลง ฝากไว้ค่ะ อยากให้พี่สุชาติไปส่งที่ที่ทำงานทันเวลาค่ะ ไม่รู้ ชอบหนังค่ะ หนังมันจะแบบ ทุกอย่างคิดมาแล้ว ละครคือมันเป็นศาสตร์ที่เรารีดภาพไปและดูไปได้ โดยที่ตาไม่ต้องมองก็ได้ แต่ในขณะที่หนังเนี่ยเราเข้าไปเพื่อนั่งดูโดยเฉพาะ ผู้กำกับที่อยากทำงานด้วยคือโซเฟียคอปโปลาค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่มีความสุขและเต็มไปด้วย ความรักจากคนรอบกายค่ะ ฉันไม่เคยจะรู้หัวใจตัวเอง แล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการใช่เธอคนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเขา อยากรู้ว่าเธอคือใคร เย้.